สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกันก่อนนอนกับ DEEP-TALK กับ Artery Diary อีกแล้วนะครับ <laughs> อาร์ตเพิ่งกินน้ำไปทุกคน ก็เอ่อวันนี้ก็มีหัวข้อที่เอ่อค่อนข้าง special นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ Impact ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะเรื่องข้อมูลมาก แต่ว่าเอาแง่มุมของเอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ได้แล้วเหตุการณ์นั้นนะก็เป็นแรงบันดาลใจให้มาทำเป็นหนังภาพยนตร์ครับ เรื่องหนึ่งอาร์ตให้ทุกคนทายก่อนนะครับว่าอาจจะเล่าให้ฟังเรื่องไหน ซึ่งช่วงนี้ที่อาร์ตพูดอยู่เนี่ยอาร์ตก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงทันช่วงที่หนังเรื่องนี้มันเขายังเป็นแบบไวรัลอยู่ใน TikTok หรือว่ายังไวรัลอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ไหมครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยอาร์ตไม่แน่ใจเรื่องปีที่เขาทำแต่ว่าเอ่อเคยเห็นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่สะท้อนถึงเอ่อเรื่องของการมีจุดยืนของคนผิวสีในองค์การ NASA นะครับ แค่พูด title แค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือหนังเรื่อง The Hidden Figure นะครับ ถ้าอาจพูดชื่อผิดเดี๋ยวอาจจะขึ้นซับไว้ให้ตรงนี้นะครับเอ่อคือเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยอาจจะพูดในที่อาร์ตเห็นแล้วกัน เพราะว่าอาร์ตดูเป็นขัดๆนะครับ ยังไม่ได้ไปดูเต็มๆเลย แต่แค่รู้สึกว่าในทุกๆฉากที่มันเป็นฉากที่ยังตราตรึงอยู่ในใจของหลายๆคน มันก็จะมีอยู่บางส่วนนะครับ ซึ่งจนถึงณบัดเนี้ยอาร์ตก็ยังเอ่อยังมีบางฉากที่เพิ่งเห็นตอนตอนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นบางฉากบ้างแล้วนะ ตัวละครที่ Impact มากๆ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าไงอะมี story จริงๆ อยู่ในประวัติศาสตร์ของ NASA ด้วยนะครับ ก็คือแคทเธอรีนนะครับแคทเธอรีนจอห์นจอห์นสันหรือว่าอาจอาจอาจไม่แน่ใจนามสกุลที่เขาที่เปลี่ยนในเรื่องนะครับแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็โดโรธีอาจขอพูดในมุมของแคทเธอรีนก่อน จะมีฉากหนึ่งก่อนที่เอ่อจะเป็นฉาก peak ของเรื่องเลยครับ ก็คือตอนที่เอ่อแคทเธอรีนได้เริ่มเข้ามาทำงานในสำนักงานที่เป็นผิวเอ่อคนผิวเป็นคนอเมริกันผิวขาวนะครับเอ่ออาจขอพูดแบบเขาเรียกว่าไงอะพูดให้ถนัดปากแล้วกันเป็นการเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าไงอะคือตอนนี้มันความ diversity มันหลากหลายมากขึ้นอาจก็จะไม่ค่อยอยากแบบพูดว่าใครผิวสีอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่าตามเรื่องแล้วกันว่าสมัยก่อนสมัยที่เอ่ออเมริกันยังแยกคนผิวสีกับคนผิว กับอเมริกันผิวขาวอยู่นะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยคือเซตจะเขาจะแบ่งเป็นทีมที่ดูแลด้านอวกาศเลยนะครับ เป็นผิวเป็นอเมริกันผิวขาว แล้วก็คนที่เป็นผิวสี แล้วเขาให้แล้วทีมผิวสีเนี่ยเป็นทีม นอกจากเป็นผิวสีแล้วว่าก็เป็นทีมของเอ่อผู้หญิงผิวสีที่เป็นนักคำนวณที่อยู่ในเอ่อองค์กร ซึ่งอยู่ในฝั่งตะวันตกขององค์กรขององค์การ NASA ด้วยนะครับอ่าทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่มาติดต่อแล้วบอกว่าให้ขอนักคำนวณหนึ่งคนไปช่วยในทีมฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นทีมหลัก เพื่อที่จะคำนวณเอ่อระยะของเอ่อจรวดที่จะไปโคจรรอบโลกใช่ไหมครับ ทีนี้คนที่ได้ไปอ่ะก็คือแคทเธอรีนที่อาไม่แน่ใจว่ามันใช่มีมที่เคยแบบเขาเรียกว่าไงเป็นไวรัลก่อนหน้านี้ไหมนะครับเอ่อทีนี้ปุ๊บแคทเธอรีนก็ได้เข้าไป ซีนที่แบบตราตรึงเลยอะคือซีนที่ไปเข้าห้องน้ำแล้วฝนตกทุกคน เป็นซีนใหญ่อีกซีนหนึ่งคือก่อนหน้านี้อาร์ตเคยแบบแบบอยากออกมาเล่าให้ฟังนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้จังหวะเป็นครั้งนี้พอดีเพราะว่าอาร์ตเริ่มเห็นเขา refeed ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอ่อเสร็จปุ๊บพอเอ่อแคทเธอรีนจะไปเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่จะต้องไปเข้าห้องน้ำอะเขาจะต้องกลับไปที่ฝั่งตะวันตก คือมันแบ่งเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหมครับ คือฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก ทีนี้เนี่ยห้องน้ำฝั่งตะวันออกหรือห้องน้ำของแบบเขาเรียกว่าไงอะของออฟฟิศกลางอะของของสำนักงานใหญ่อะเขาให้แค่เฉพาะคนที่เป็นอเมริกันผิวขาวการพูดสั้นๆแล้วกันเนาะให้คนผิวขาวเข้าเท่านั้น ส่วนคนผิวดำก็ต้องเข้าห้องน้ำคนผิวดำซึ่งเขาแยกกัน แล้วพอกลับมาหัวหน้าใหญ่ที่เป็นที่เป็น headquarter ครับเขาก็บอกว่า you ไปไหนมาทำไมแบบทุกครั้งที่ไปเข้าห้องน้ำอะ you ถึงไปนานจังเลยเอ่อแคทเธอรีนก็โกรธมากแล้วก็บอกไปว่าเหมือนคุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่จะต้องเข้าห้องน้ำอะฉันจะต้องใช้เวลาแล้วก็ระยะทางอะวิ่งเพื่อไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันไกลมากในฝั่งตะวันตกแล้วก็วิ่งกลับมาทำงานที่ตึกฝั่งตะวันออกซึ่งมันไกลกันมากแบบหนังเขาคือเขาเล่าเรื่องดีมากคือมันไกลกันมากแล้วเขาก็เลยพูดว่าแบบทำไมถึงไม่ได้แบบได้รับสิทธิ์ตรงนี้อะซึ่งมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆอะเขาพูดประมาณนี้จำบทไม่ค่อยได้แบบมันเป็นแค่เรื่องแบบพื้นฐานอะแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองอะยังไม่มีห้องน้ำเข้าในหน่วยงานที่เป็นงานใหญ่แล้วเขาก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะแบบช่วยเหลือให้งานนี้มันประสบความสำเร็จอะโคแบบมันมันทัชมากแล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับแต่ว่าอันไม่แน่ใจว่าเขาแบบในหนังอะเขาปรับเรื่องนี้เรื่องอะไรจะต้องไปดูแบบละเอียดนะอันนี้มาแชร์กันก่อนเพราะว่าดูแบบสั้นๆมาแล้วก็ชอบค่อนข้างชอบเนื้อหาอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ น่าจะเป็นตอนช่วงต้นๆของเรื่องที่แคทเธอรีนเริ่มได้เข้าไปมีบทบาทมากขึ้นในการคำทีนี้ เอ่อทุกๆเขาเรียกว่าไงในทุกๆการอ่าระยะทางในการทำงานมันจะต้องมีประชุมใช่ไหมครับแล้วทุกๆการประชุมอะเขาจะมีการแบบเปลี่ยนข้อมูลอยู่ตลอดเลยซึ่งทำให้การที่เวลามันเปลี่ยนน้ำหนักเปลี่ยนมวลเปลี่ยนอะไรของยานอะมันจะทำให้ตัวคนที่เป็นคนคำนวณอะอย่างแคทอะอย่างแคทเธอรีนอะเอ่อทำให้ไม่สามารถคำนวณแบบได้อะเพราะว่าเขาเปลี่ยนทุกวันเขาต้องกลับมาเพื่อทำใหม่ทำใหม่ส่งพอส่งที่ประชุมปุ๊บกลับมาคำนวณใหม่อีกแล้ว ก็เลยเดินไปคุยกับหัวหน้าก่อนที่จะเข้าประชุมแล้วก็บอกว่าขอให้ฉันเข้าไปได้ไหมคือเพื่อที่จะได้แบบคือมันเปลี่ยนบ่อยมากแล้วฉันก็ไม่สามารถแบบ ที่จะต้องทำงานแบบเริ่มใหม่ทุกๆวันน่ะทั้งที่แบบถ้าเข้าไปก็คือจบถูกไหมเอ่อเหมือนฝ่ายที่เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นแบบรองหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่เป็น head ของทีมอะที่เขาเป็นคนดูเรื่องนี้ด้วยอะเขาก็บอกว่า ในการประชุมอะไม่เคยมีใครให้ผู้หญิงเข้าเลยนะในการประชุมไม่เคยมีใครให้ผู้หญิงเข้าเลยอะแล้วชีก็เลยแบบเถียงเลยว่าไม่ได้คือไม่งั้นนะฉันก็คือคำนวณจนตายอะกว่างานมันจะเสร็จมันก็ไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยต้องเข้าไปคุยพอเข้าไปคุยปุ๊บสิ่งที่เห็นนะความเป็น performer ของเขาอะ มัน normal but special อะทุกคนนึกออกไหมก็เป็น หัวหน้าทีมอ่ะเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็รองหัวหน้าคนนั้นที่เขาที่พูดอะอ่ะก่อนเอ้ยลืมก่อนที่จะเข้าอ่ะ หัวหน้าก็งงว่าทำไมถึงทะเลาะกันระหว่างรองหัวหน้ากับแคทเธอรีนใช่ป่ะหัวหน้าก็เลยเดินมาแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าแคทเธอรีนจะเข้าแต่จริงๆอะการประชุมอะเขาไม่เคยมีใครให้ผู้หญิงเข้า อืมเขาก็เลยบอกแคทเธอรีนว่าแบบดึงดันจะเข้าใช่ไหมว่าใช่ แล้วแคทเธอรีนก็พูด อ่าแล้วเหมือนหัวหน้าเขาพูดประมาณว่า แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนบอกกฎนี้ เออแบบใครเป็นคนสร้างกฎนี้แคทเธอรีนก็เลยตอบไปว่าก็หัวก็เป็นคนก็หัวหน้าไงคะ ก็คือคนที่เป็นหัวหน้าเป็นคนออกคุณแค่ทำหน้าที่ให้ เหมือนอะคุณแค่ทำหน้าที่ให้เป็นแบบนั้นอะแค่ทำหน้าที่ให้เหมือนว่าเป็นหัวหน้าคุณคิดว่าฉันสมควรเข้าไหมล่ะอะไรก็เลยถามว่า ดึงดันที่จะเข้าจริงๆใช่ไหมเขาเลยบอกว่าใช่แคทเธอรีนก็เลยได้เข้าแล้วตอนที่เข้าไปอะอัดก็เล่าถึงตอนนี้แล้วว่ามีหัวหน้าแคทเธอรีนแล้วก็รองหัวหน้าเอ้ย หัวหน้าแคทเธอรีนแล้วก็รองหัวหน้าเสร็จปุ๊บเหมือนเขาก็พูดคุยกัน แล้วก็ เขาก็ถามว่าแบบไอตัวระยะเนี้ยมันเท่าไหร่นี่นี่นี่รองหัวหน้าก็แบบเหมือนจำไม่ได้แล้วก็เปิดอันนี้ไม่ได้แบบอาบูรุจี้นะแต่หมายถึงว่าแต่ละคนเขาก็มีฟังก์ชันที่แตกต่างกันเขาอาจจะไม่ได้ถนัดด้านนี้แต่เขาอาจจะแบบถนัดเรื่องการทำอย่างอื่นพอนิ่งไปสักพักหนึ่งเพราะว่ารู้ว่ามันจะเสียเวลาหรือว่าอะไรสักอย่างเขาคิดอะไรไม่รู้อะ แคทเธอรีนก็เลยตอบออกมาด้วยทศนิยมที่ยาวมากทุกคนคือแค่ตัวเลขบางช่วงอะแค่สิบตัวบางทีอะจำเลข ประจำตัวประชาชนบางทีเราจำไม่ได้เลยใช่ปะ เท่านี้เท่านี้เท่านี้จุดเท่านี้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  แล้วเหมือนแบบทีมนักบินแล้วก็ทีมงานที่เข้าประชุมที่เป็นแบบ head ใหญ่ๆที่จะต้องส่งนักบินคนเนี้ยไปอวกาศเขาก็แบบตกใจมาก แล้วเขาก็เลยถามว่าจะขอตัวเลขที่แน่นอนได้เมื่อไหร่ บนโต๊ะมันก็มีชอล์กอยู่สองอัน หัวหน้าก็นิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เหมือนคิดอะไรได้สักอย่างแล้วก็หยิบชอล์กแล้วก็ยื่นให้ แคทเธอรีนคุณช่วยคำนวณให้หน่อยได้ไหม เขาก็เดินไปแล้วก็ทุกคนฉากมันขนลุกมาก มันแบบ oh my god มันแบบมัน touch มัน touch มาก แล้วก็พอหลังจากคำนวณเสร็จ พี่นักบินเขาก็บอกว่าโอ้ผมชอบตัวเลขของเขาผมชอบตัวเลขคุณนะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าเราควรที่จะสนับสนุนคนที่มีความสามารถอะโดยที่ไม่ต้องไปมองถึงบางอย่างที่มันเป็นจุดที่เป็นอคติในใจของเราอะให้ค่อยให้ค่อยๆกระเทาะกระเทาะอคติที่เรามีออกค่อยๆนะครับ เราไม่ต้องรีบเลย แล้วก็คอยดูว่าสิ่งที่เขาจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย จริงๆยังมีอีกหลายฉากมากอาจอยากอยากมาเมาส์อีกหลายฉากมาก ขออีกสองฉากละกันสองอาชอบฉากที่แคทเธอรีนน่ะเขาเอ่อรองหัวหน้าเนี่ยเขาเอาเอกสารกองใหญ่มาแล้วก็ปึ้ง เธอช่วยคำนวณให้หน่อย เขาบอก อุ๊ย มันมีเป็นขีดปากกาสีดำมาให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบแล้วฉันจะคำนวณได้ไง เขาก็บอกว่ายังไงคุณก็ต้องก็ลองคำนวณดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอ่อข้อมูลเป็นข้อมูลลับ คุณแบบคุณรู้ไม่ได้ แล้วด้วยความพลิกแพลงอะ ความพลิกแพลงของเขาอะ ก็เลยเอาไอ้กระดาษข้อมูลทั้งหมดที่เป็นกองๆอะ ที่ขีดไฮไลท์สีดำ มันมองไม่เห็นตัวเลขเลย เชียวส่องส่องสายไฟแล้วก็เห็นเลข แล้วก็คำนวณได้ฉันก็แบบโอ้ ไม่เคยยินมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีแบบแค่มุมมองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เขาสามารถพลิกสถานการณ์แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้ แล้วก็ฉากสุดท้าย ฉากก่อนคือพอเขาไปเป็นนักคำนวณได้สักพักหนึ่ง ซึ่งตำแหน่งนักคำนวณของคนคนที่อยู่ทางตึกตะวันออกที่เข้ามา เขาบอกว่ามันเป็นตำแหน่งชั่วคราวตำแหน่งถาวร เพราะว่า NASA กำลังจะสร้างเครื่องที่เป็นเครื่องคำนวณ โดยที่ไม่ต้องใช้คน เอ่อ เดี๋ยวจะเชื่อมไปในเรื่องของโดโรธีด้วยนะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอคำนวณโดยใช้เครื่องออกมา กลายเป็นว่าคำนวณผิดพลาดแบบมันคำนวณผิดอะ การแบบจุดตกอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันผิดอะ เลยทำให้แบบการที่ส่งจรวดขึ้นไปแล้วเอ่อจุดที่จะลงอะมันไม่ตรง แล้วก็มันเหมือนแบบเป็นจุดที่มันแบบไม่ใช่จุดที่ต้องการอะไร เสร็จปุ๊บหัวหน้าก็เลยไม่รู้จะทำไงดีก็เลยรีบบอกโทรแจ้งหรือแจ้งใครได้แหละจำไม่ได้ เหมือนแจ้งใครสักคนในตึกฝั่งตะวันออก เพื่อให้ไปตามแคทเธอรีนให้คำนวณเอาข้อมูลอะให้แคทเธอรีนคำนวณ แล้วแคทเธอรีนก็ใช้เวลาแบบเสี้ยว ประมาณเสี้ยวนาที สิบ นาทีแบบไม่ถึง สิบ นาทีอะไรเงี้ยไม่รู้นะเขาจริงๆเขาอาจจะคำนวณนานกว่านี้นะแต่ว่าเขาคำนวณแป๊บหนึ่งอะสักพักหนึ่งเสร็จปุ๊บชีก็คำนวณได้แล้วก็เป็นทศนิยมที่ตรงเป๊ะ แล้วชีก็รีบวิ่งวิ่งออกไปหาที่ตึกฝั่งตะวันหัวหน้าไม่ดูอะไรเลย เอาข้อมูลไปปุ๊บแจ้งเลยว่าอันเนี้ยใช้ได้เสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่จรวดจะขึ้นนักบินบอกว่าถ้าเป็นแคทเธอรีนน่ะถ้าแคทเธอรีนคำนวณให้เขาจะเชื่อแล้วเขาจะยอมบินแต่ถ้าแคทเธอรีนไม่ยังคำนวณไม่ได้อะเขาจะไม่บิน โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จปุ๊บตอนแรกอะพอไปถึงหน้าประตูอะคือเขาให้แค่ผู้บริหารระดับสูงเข้าไปข้างในห้องที่เป็นห้องควบคุมทั้งหมดใช่ปะ กลายเป็นว่าแคทเธอรีนก็รออยู่ข้างหน้า แล้วชีก็ไม่ได้เข้าไปตอนแรกชีก็แบบไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ช่วยเขาเรียกว่าไงอะช่วยทำให้การส่งจรวดครั้งนี้มันสำเร็จสักพักหัวหน้าก็เดินออกมาแล้วก็เอาป้ายเจ้าหน้าที่มาให้แล้วก็แคทเธอรีนก็ได้เข้าแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดภาพมาก็ส่งจรวดเรียบร้อยตรงนั้นก็ถ้าใครอยากไปดูภาพว่ามันลุ้นแค่ไหนก็ไปดูอันนี้ได้เลยนะครับอันก็ spoil ให้นิดนึงตอนจบสิ่งที่ทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อไปอีกว่า แนวคิดนี้ใช่ไหมที่ทำให้เกิด growth mindset แนวคิดนี้ใช่ไหมที่ทำให้จินตนาการของเราหรือว่าทำให้การมุ่งสู่เป้าหมายมันเกิดขึ้นได้จริงหัวหน้าถามแคทเธอรีนว่าคุณคิดว่าเราจะไปดวงจันทร์ได้ไหมแคทเธอรีนก็เลยบอกว่า เราไปถึงแล้วค่ะ เราไปถึงแล้วเราไปถึงดวงจันทร์แล้วเป็นซีนที่ ยิ่งใหญ่มากๆซึ่งมันเป็นคำพูดเป็นคำพูดแค่ wording พร้อมกับสายตาที่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงเราท้ายเรื่องเขาก็บอกโอเคก็อะไรก็ปิดจบไปท้ายเรื่องแล้วเขาก็เลยบอกว่า เอ่อแคทเธอรีนเนี่ยก็ได้รางวัลจาก NASA แล้วก็เป็นคนที่คำนวณจนถึงแบบเขายังก็คือตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเขาก็ยังเป็นทีมหลักที่เป็นทีมคำนวณอยู่ แบบอาร์ตดีใจมากที่ได้มาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังนะครับบางคนอาจจะเคยดูเรื่องนี้แล้วอาร์ตก็ดีใจที่มาได้แชร์มุมมองของอาร์ตแล้วก็แชร์ฉากดีๆฉากที่เป็นที่มัน touch ใจอาร์ตให้ทุกคนได้ฟังนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็แบบชวนมาดูมุมมองกันว่าจริงๆแล้วอะถ้ามองในปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะเคยเห็นว่าเออมีเรื่องการเอ่อ ahead ของเอเชีย เอ่อแบบพอไปที่ต่างประเทศแล้วคนไม่ชอบเอเชียบ้างหรือว่ามีการแบบบูลลี่ของเด็กไทยบ้างหรือว่าการบูลลี่ หมายถึงว่าการที่ เอ่อไม่ชอบหรือว่า มีอคติต่อความหลากหลายของกันและกันบ้างอะไรอาร์ตก็เลยจะชวนมามองว่าจริงๆแล้วอะความหลากหลายมันทำให้ โลกเราเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปได้นะครับเพราะว่าความหลากหลายเนี่ยแหละมันเป็นตัวที่จะทำให้แต่ละคนน่ะไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วก็พัฒนาในด้านนั้นแล้วเวลาคนที่เขา เก่งในแต่ละด้านน่ะพัฒนาในทุกๆด้านไปพร้อมๆกันน่ะทุกคนคิดว่าการพัฒนามันจะ มันจะส่งผลที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอาร์ตก็เลยรู้สึกว่าการที่เรา เอ่อพัฒนาตัวเองแล้วก็ค่อยๆเอ่อค่อยๆสร้างก้อนก้อนเนี้ยของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ องค์กรหรือว่าโลกของเราอะมันค่อยๆพัฒนาไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับแล้วก็นอกนอกจากพัฒนาตัวเราแล้วอะ อาร์ตอยากให้เราอะค่อยๆเปิดเปิด overview ในตาของเรามองรูปร่างหน้าตาสีผิวหรือว่าเชื้อชาติแบบทุกอย่างค่อยๆค่อยๆมองค่อยๆปรับจูนกับเออคนคนนี้เขาเป็นยังไงเขาเขามีจุดที่ เหมาะที่จะทำในด้านไหนเขามี requirement ยังไงเขาอยากทำอะไรแทนที่เราจะไปแบบอืม อะไรอะไม่ได้หรอกเอานี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคือบางทีอะมันก็จะมีบ้างในจิตใจเพราะว่ามันเกิดจากกรอบประสบการณ์ของแต่ละคนถูกไหมแต่ถ้าหากว่าเราสามารถแบบปรับมุมมองอะอาจเชื่อว่า เราจะได้คนที่เก่งเอ่อแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะพัฒนาไปกับทุกๆองค์กรนะครับแค่เราเข้าใจเขานอกจากเข้าใจเขาแล้วเราจะต้องเข้าใจตัวเองด้วยว่าการที่โอเคไอรู้นะว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบนึกออกเปล่ามันเป็น nationality อะเป็นเขาเรียกว่าไงอะเป็น culture เป็นสิ่งที่ฝังเป็นชิปที่ฝังอยู่ในในหัวของ generation นั้นๆถูกไหมครับแต่หากเราเหมือนแบบดันรั้วดันกรอบให้มันแบบอุ๊ยเสียงกรอกให้ให้มันกว้างขึ้นอาจคิดว่าจะทำให้เกิดการแบบยอมรับซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับคนที่ เอ่ออยากจะแสดงศักยภาพของเขาเพื่อให้เพื่อให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาของจุดๆนั้นบางทีคนน่ะแทบจะไม่ต้องการคือหมายถึงว่า ไม่ต้องการ คือหมายถึงอ่าเดี๋ยวนะอาจจะต้องเรียบเรียงคำใหม่ก่อนคือในทุกๆปัจจัยของโลกเรามันมีอยู่แล้วครับแต่บางทีอะคุณค่าของงานจริงๆอะเขาแค่ต้องการเห็นงานมันสำเร็จแล้วออกมาดีอะครับเขาแค่ต้องการเห็นงาน ออกมาสวยคำนวณแล้วผลออกมาตรงหรือแม้แต่เอ่อการทดลองแล็บที่มันแบบเป๊ะแล้วก็เกิดเกิดงานวิจัยใหม่ๆออกมาคือพอมันเกิดแค่แค่ตรงนั้นน่ะทุกอย่างมันจะตามมาเองคือเขาก็จะเออได้การยอมรับมีชื่อเสียงมีเอ่อเงินทองมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆตามมาแต่ว่าในเบื้องต้นน่ะคือเขาต้องการแค่นั้นจริงๆครับเพราะฉะนั้นก็เลยเชิญชวนทุกคนแล้วกันแล้วก็ เอ่ออาร์ตก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่อาร์ตเล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าเอ่อเราจะมา เปิดรับเอ่อแล้วก็เป็นคนเป็นคนคนหนึ่งที่จะคอยให้โอกาสเอ่ ทุกๆคนที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นผู้ที่ยอมรับความสามารถเพื่อให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้การมองเรื่องของ diversity เนี่ยมันแพร่กระจายออกไปมากขึ้น ให้เราได้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ของเราว่าความหลากหลายเนี่ยมันแบบ so powerful มากๆอ่ะก็ดีใจนะครับที่ได้มาแชร์เรื่องราวของแคทเธอรีนให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นก็เรื่องของโดโรธีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ Deep Talk กับ Artery Diary The Hidden Figure นะครับ จบไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็ Good night นะครับทุกคน ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว Good night นะครับ